Hi everyone, everything Jingle Bell today tonight ทุกคนวันนี้กันเนาะมาพบกับช่องเจขาวเซโนเหมือนเดิมกับสบายดีเด้อสบายดีนะมื่อนี้ก็อยู่บ้านน้องคำหล้า คือสะขึ้นเหนือนะทุกคนเนาะ เจ๊ขาวกามา ตอนนี้กลับมาเป็นกำลังใจ เพราะว่าคำหล้าแต่งหน้าแต่งโตอยู่ทุกคนว่าลูกสาวสวยขนาดใดจังหวัดเจ๊ขาวสิพาไปเบิ่งเนาะทุกคนนะเพราะว่ามื่อนี้ก็ได้สร้างผมกิติมาศักดิ์มาจากบ้านโนนดอกไม้นะทุกคนคือไผ่นะทุกคนไปเบิ่งน้ำกันเลยตอนนี้ก็ยังใครเบิ่งไวๆอยู่ ขอหันกล้องหน่อยเนอะมาแล้วมาแล้วเป็นไงคะ สวัสดีค่ะ สวยไหมคะ นี่ ลูกสาวทุกคนนี่ สวยไหมสวยไหม ข้างหลังเสื้อดำชื่ออะไรนะคะ แนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ นิวเจล
ไปแต่งตัวก่อนนะคะ
ไปแต่งตัวมารุ่นน้ำกันนะว่าอีหลาสิใส่สุดยังขึ้นเวทีนะทุกคนเนาะ ทาผิวนิดประเดิมประดอ ช่างผมนี่ก็ import มาจากบ้านนนดอกไม้นะทุกคนเนาะ สวย ป้า ดเอาอะไรนี่ทำไมสวยอย่างนี้ลูก ไม่ได้ให้ดูทั้งข้างในนะคะ ยังไม่ให้ดูข้างในแค่นี้สวยไหมคะทุกคน อันนี้คือแบบว่าออเดิร์ฟออเดิร์ฟไปก่อน ว่า เอายังลงไปแน่อันนี้เก็บก่อนหรือว่าเอาไว้ในนี่ตัวนี้
ได้มีคนเขา
เออมีคนข่าวเขาคือบนนั้น เป๊ปซี่
มาเจ้า ไอ้ แล้วให้ เจ้าอย่าไปไทเดอร์เผาเครื่องให้คอยเดอร์นี่ มูลค่าหลายล้านเด้
แล้วชิมไม่สักคืนหรอ
แม่ใส่อันนี้ซอยนี้ อย่าว่านั่นว่านี่เด้
ใส่สอยลูกสาวก่อน แต่งตัวคนสวยคนงาม
เจ๊กเจ๊กเจ๊ก แล้วใช้รถไปมันยังไงปลอดภัย
เอาใส่รถเก๋งเด้มันมันอันตรายเด้
อันตรายจริง
เรียบร้อยจ้า
ขอบคุณค่ะแม่
เอาขึ้นรถก็
เรียบร้อยแล้วทุกคนรอไปดูหน้าเวทีนะจังหวะจะพาไปดูหน้าเวทีตอนนี้เขากำลังเตรียมถือเตรียมของสิลงเพราะว่าอาซิเลตนิดหนึ่งยอดยังไฟดับ ถ้าไฟบ่ดับเขาก็ได้ลงแต่เว้นเนาะ อันนี้ไฟดับทุกคนก็เลยได้เลทน้อยหนึ่งที่ เอจูใส่ขั้นน้อยหนึ่งก็คือน้อยหนึ่งของเจขาวเนาะตอนนี้ทางงานก็เตรียมงานอยู่พุ่นนะเบิ่งกันนะทางงานนะ เตรียมงานอยู่เอมีวันซิงกาเบล today tonight ฉันนะเขาลงไปเลยเนาะเอารถลงไปปะ
เอาลง
ลงไปก่อนปะ
ไปเข่าด้านหลังหน่อยก็
ข้าจะเอาเบิร์ดแล้วบอก
เบื้องหลังเนาะเบื้องหลังเพิ่นเป็นยังไง
เอาเป็นผลงานเพลงสาวสองให้ก็แล้วกันเด้ออุตส่าห์อุตส่าห์มาตอบสนองอีกหนึ่งผลงานเพลงเนาะ
แจ็คนั่งเนาะ
ใจสำหรับได้น้ำใจหนาเวที
เนาะทุกคนคนหลายแหง ทุกคนนั่งมีศาสตร์อยู่
อีกหลายทานเนาะ
บรรยากาศหน้าเวทีทุกคนจังหน่อยเจ๊ขาวจะขึ้นไปเต้นเนาะ บานาด อ่า
เชื่อ ขออนุญาตลองแก้สาวสาวหน่อยกันแล้วกันเด้อ
ฮะ เป็นยังก็ อ๋อกินโลดอยากกินก็กินละแม่
ตะกี้เราเล่นคีย์บอร์ดมาดิมาเล่นมาเป็นหมอลำพี่น้องกันพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยเด้
ที่ผู้เฒ่าผู้แก่ก็แจกเพิ่นไปน้ำก็ได้ผู้เฒ่าผู้แก่หรือว่าเพิ่นนะ
อ มาเห็น สาวหอบสองไอสนใจจับจองสาวหอบสองต้องงามตา
ทีมงานเบื้องหลังเนาะทุกคนจะหน่อยสิเจ๊ขาวจะไปเบิ่งน้องคำหล่ามา
ผู้สาวเกิดใหม่วัยรุ่นหลอกเต้นยัง
ที่หน้าเวทีนะทุกคนหน้าเวทีนี่ คนนะเอาอีกแล้วดิเอาอีกแล้ว นี่หมอลำเลืองหมอลำเลืองครั้งกาบ่แม่นครั้งแรกก็หลายครั้งแหละแต่มาบ้านสะขึ้นเหนือในครั้งแรกนะทุกคน โอ้
แม่นตีนั่น <laughs> ลืมไปเลยล่ะ
แม่เลี้ยงอีแล้วหนึ่งแม่เลี้ยงอีแล้วหนึ่งเดี๋ยวจากทีมงานมักม่วนเพิ่นว่า
จากเขาสดกาเซีย ทั้งเจทั้งเฮีย เนาะทั้งเอ่ยทั้งอ้าย
คนหลายแห้งเนาะเพิ่นมาถ่าเบิ่งหมอลำเรื่อง
ทั้งนาเบานาสาวทั้งอีพ่ออีแม่ เนาะที่มาจากบ้านอื่นบ้านไกลน้ำเนเนาะโดยเฉพาะแล้วกับพี่น้องชาวบ้านสะขึ้นเหนือ
ฮอน ใส่ผ้าเบิ่งนะเพิ่นมา
เนาะ แล้วก็โดยเฉพาะพี่น้องชาวบ้านสะขึ้นไทยน้ำเนเนาะแล้วก็บ้านใต้บ้านเหนือ
เรื่องหมอลำ บรรยากาศบรรยากาศ
บ้านทุ่งบ้านท่าบ้านอาคาดอนเนาะ เอาอีกคนดุนบนหน้าพี่น้องเนาะ
แซ่บบ่แซ่บบ่
ก่อนที่เขาสู่รับเรื่องต้องก่อนแต่ยังมีนักของรับเชิญของเพิ่นอีกสองท่านเนาะที่
เอ อ แซ่บแห้งก็แบ่งหมูกินไหนแหละ
มีชื่อเสียงที่โด่งดังมาแล้วใน YouTube เนาะตอนนี้เพิ่นกำลังสิเซ็กเศร้าเนาะเปิดเศร้าให้กับนักห้อง
มาทำการต้องแบ่งกัน เออเนาะ ไปกำลังเซ็กซาว
สาวคำลาลำนคร
ไปไปเบิ่ง
เนาะในผล งานเพลงเพิ่นประกอบงานเพลง
น้องเขามาแล้วบอกไปเบิ่งหลังบ้านนะว่าเพิ่นมาหรือบ่
เนาะ กอดใจให้ เวลาเนี่ยเนาะอันนี้ทางอาจารย์ดนตรีเขาเตรียมพร้อมเด้อเนาะกาที่ว่าเพิ่นบ่ได้มาประสานงานกับขอประทานอภัยเปิดเอาให้เพิ่น
กอดใจให้หลานแน่เนาะ มื้อนี้ฟังเพลงผลงานใหม่ซิงเกิลใหม่เด้อ อยากกอดผัวเขาเนาะทุกคนนะสิพาไปเบิ่งหลังเวทีว่าน้องเพิ่นมาแล้วบ่น้องเพิ่นใส่สุดหยังจังใดเนาะ
เนาะเปิด เป็นคาราโอเกะให้เพิ่น เนาะจากที่ว่า เดี๋ยวจากนั้นแล้วทีมงานของเขากาซีบอกไปเป็นเสพสุด ไปทางรองทางล่ำเนาะ
นี่มาแล
แต่จะมีเพลงอ่ะ
้ ว หลังเวทีครับบุกทางหลังเวทีเนาะ
กฐินทุนกินน้ำเนสถานะหมอลำเนบอกไปจากน้องสาวคำลาลำละครทอดตอบสนองให้ความมวลความเชิญเนาะบอกให้กับ
ตึบตึบ
เอฟ ซี เนาะแฟนเพลงแฟนหมอลำของเพิ่นแฟนคลับของเพิ่น้
มาแล้วมาแล ว
เนาะอ่ะแล้วเราบ่แล้วเราบ่จับทีมงานเฮาแล้วเราไป
เอาคือบ่นั่งแน่ คือบ่หาตังมานั่งแน่บ่เมื่อยบ่
เนาะถ้าหากว่าแล้วก็เตรียมพร้อมให้เพิ่นเลยเนาะ
ตั้งแถวทั้งหน้าคือหลายๆได้ เอาคำลายังบ่มาบ่
มีอยู่บ่ในทีมงานนี่นะข้างเวทีนี่มีอยู่บ่นี่
คำลามาแล้วเอาเด่นเนาะ
มีอยู่แล้วว่า
โอ้มาแล้วมาแล
โอ้ย้หลายพี่น้องมาจากบ้านไหนเนาะทางนั้นเนาะ
ว สิขึ้นเวทีแล้ว
ไม่มีสามีอะไรเลย อ้าวเนาะมาแล้วเราบ่ทั้งทีมงานเฮาแล้วเราบ่
น้องกำลังขึ้นเวทีเนาะทุกคนเนาะ
เจ้าเจ้าอดใจจ้าหน่อยเนาะ เป็นยังประสานงานกับนักห้องคนอยู่
เบื้องหลังเบื้องหลังเวทีนี่เขาก็ลงจากเวทีเมื่อกี้นี่นี่
เนาะอดใจไว้ที่ทางอีพ่ออีแม่เฮา เนาะทางเอื้อยทางอ้ายเฮาก็ได้ เนาะกะที่ว่า บอกไปว่ามากก็ขอประทานอภัยน้ำอีกเทื่อนึงเนาะกะที่ว่าไฟฟ้ามันบ่เป็นใจเนาะโอ้คันสั่นมวนซืนกันตั้งแต่โดนแต่หน้าแล้วเนาะผู้ละคนมาถาเบิ่งหมอลำมาถาเบิ่งนักห้อง
น้องมันได้ใส่สุดสีแดงเนาะ
ที่อ่าฮับเชิญมาจาก
มีมง
ทางบ้านทางแขวงทาง เมือง จนเมื่อป่านำก็มี เนาะคนละคนกับบริทาเบิ่งดอกว่าเมื่อขึ้นไฟก็บ่มากเพิ่นว่าก็พากันเมื่อหลายหลายหลายเนาะผู้ใดอยู่ก็เอากันจนฮอดเวลานาทีสุดท้ายเด้อพี่น้องเด้อเอากันจนฮอดสอดแจ้ง
ถึงบ่ถึงบ่
ทางปางสว่างผ้าจากกันละผ้าจากพี่น้องไปนอกจากที่ว่าทีมงานของเราเมื่อคืนนี้ก็ได้ครับใส่พี่น้อง
กิ้วมุดกันเข้าไปเนี่ยฮะ ต้องมุดต้องมุดนะ เอาแม่นบ่คนหมู่เวนนี่ฮะ
เก้าบ้าน
เอาตัวนี้คือสวย
ตรงบูนเนาะเมืองส้น
ตอนนี้คือขี้ลายบัดนี้คืองามแท้
ที่ว่ามืออื่นก็ได้พัก
ว่าหยอกสื่อสวยสวย
วันที่สิบเอ็ดกันยาวต่อ สิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบเจ็ดสิบหกกะเมนอนยาวไป
หลังเวทีกับประมาณนี้เลยเนาะเพราะว่าน้องกำลังสิขึ้นเปิดโตเนาะทุกคน
บอกไปก็มองก็เชิญอะไรเราว่าทั้งอาจารย์นักดนตรีห้องเอกเศร้าแต่ละบ่
นี่แดนเซอร์พันกระฮ้อนนะหลังเวที
รออีกข้างมาเด้อเนาะ
ฮ้อนแห้งมาลูก สนาซื้อพัด
ผู้ใดสิฟังลำเรื่องขอเสียงเลยเด้
เอาพัดลมน้อยๆเด้มาพัดพัดพัด
อ
<laughs> นะ
อีกจักหน่อย
อีกจักหน่อยอีกจักหน่อยเพิ่นว่า
ผู้ใดเสียคอนเสิร์ตขอเสียงเลย ผู้หลายกว่าลำเรื่องภาษาเล่นคอนเสิร์ตสอดแจ้งสามแล้วไป
ตั้งกระบมีเนาะ
บ่แล้วหัวแล้วว่า บ่ยอกเสนเนาะท่านบ่บอกกับบ่ได้หัวบ่กับหัวกับบ่ได้เฮ็ด เฮ็ดแต่เฮ็ดงานดองมันว่าสิเฮ็ดงานอื่นเฮ็ดมันมีหลายเฮ็ดตัวอีแม่
เอาหยังเอาหยังเอาหยัง มา ไผขึ้นก่อนเอาให้ไผเนี่ย
เนาะเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานเนาะ
ไผ
ยังบ่ทันแล้วแล้วนะบ่เนาะ
ขึ้นก่อนคนนี้ขึ้นก่อนไผขึ้นก่อนฟาดหรือพี่พรบ่หรือครับ
เจ้า
ฟาดขึ้นก่อนก็ได้ น้ำ ออกกินแล้ว
ขอเพลงขอเพียงน้องสลับสับสากไปก่อนจากน้องสาวเข้าลาและมาก่อน
เบื้องหลังนะทุกคนเบื้องหลังเบื้องหลัง ได้บ่ได้บ่เห็นหุ่งอยู่บ่ อ่าเยื่องให้ฮะ เห็นบ่อ่ะ
เจ้าเจ้าเจ้าเนาะ เอาการที่ว่าขอประทานอภัยอีกตัวหนึ่งเนาะยัง
สดสด exclusive นะทุกคนนะ
ยัง ตกลงกันยังบ่ทันได้อยู่เนี่ย
ตั้งกระบูมีซ้ำแถวนี้ กิ้ว บ่ จะไปหาตั้งได้ให้นั่งนั่งดิใช่แป๊บนึง
เอาไปแต่ละศึกษาเนาะบ่ไปทางอายน้องสาวป่า
เบื้องหลังนะทุกคน ฟ้ากับฟ้าทวีพรกำลังขึ้นนะทุกคนตอนนี้
คิดว่าสิบ่ได้มาห้องเพลงสำหรับวันนี้เนาะเพราะว่าไฟดับเนาะ
บรรยากาศกับประมาณนี้นะทุกคน คนก็หลายหลายเนาะ เขาจะมาเบิ่งมาลำเรื่องนำแต่ว่า อืม แต่ยังน้อยนะคะก็เคยแต่ไปนอนกับพ่อแม่เด้พ่อแม่เอาเสื่อเอาสาดเอาผ้าห่มไปนอนจนฮอดเช้า
โอเคเนาะต่อไป ขอเชิญกับคนน้อง พบกับน้องห้องคนต่อไปกันแล้วกัน สำหรับฟ้านะยังซิมีอีกผลงานหนึ่งที่ว่าจะมาแนะนำเนาะ แต่ว่าตอนนี้เอาสำเนียงซะก่อน <laughs> ขอขอบใจ
เป็นทางชีวิต ฟ้าลิ ดเอาไว้ ปัญหามากมายหลากหลายที่ต้องเผชิญ ความหวัง อีหลา หากหน้ามาไกลเหลือเกิน ละหกละเหินเดินตามความฝันมา ไกล หลายเทือหอง พอใจ ยามมีดรามา ลอยพันปัญหา ต้องมาหาทางแก้ไข เมตตาแน่เด้อรู้ตนแน่เด้อฝากเป็นแห่งใจ พี่น้องสองฝั่งลาวไทยเมืองนอกแดนไกล ก็ใจ ลา แอ หอยแพ้ ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจ take care มื้อนี้บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อสู้ปัญหา หลายร้อยดรามาชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอยค่อยๆเซ็ดลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มาหากแพ้ รู้ตนคำลาให้เศร้าดรามาอีลา เด้อ สบายดีพี่น้องชาวบ้านสะขึ้นเหนือสุขุสุคนพี่น้องชาวบ้านบ่อหินเก่า พี่น้องชาวบ้านเมืองจำพรแขวงสะหวันนะเขตเฮาสุขุสุคนนำกันละกันเด้อสบายดีพี่น้องชาวไทยทางกลุ่มปิดนำกันละกันนะคะ ขอบใจหลายๆเด้อมาไล่นำใจ ถึงอยู่บ่อีหลา ขอบคุณค่ะ หอยแผล ในใจ บ่มีไผเห็น ชีวิตลำเค็ญปัญหาเข้ามาลังแก ถ้าบ่มีพี่น้องแทนเพลงปลอบใจ take care บ่มีแท้แท้ กำลังใจต่อ สู้ปัญญา ลายลอยดามาชีวิตของอีลาน้อย สิสู้บ่ถอย ค่อยๆเส้นลอยน้ำตา ขอบคุณหลายๆแห่งใจที่มอบให้มา หากแพ้
อันอ้ายคอยสิออกก่อนหมู่วะ
รู้ตนคำลา
ว่ายคอยสิออกหน้าหมู่เนาะ
เจ้า ดามา ลา เออ ขอบคุณกำลังใจนะคะบัตรทุกไม่มาลัยทุกดวงขอบคุณแฟนคลับแฟนเพลงพอหักแม่ฮักทาง
จบแล้วเนาะผลงานหนึ่ง
ยู เอ ส เอ และกับพี่น้องชาวไทยพี่น้องชาวลาวสุขุสุขนน้ำกันละกันนะคะ
เออ
ขอบคุณหลายๆเด้อ
โอ้ยว่าเงาออกนะ
กอดใจให้ลาแน่นะคะขอบคุณพี่น้องชาวบ้านสะขึ้นเหนือและก็ขอบคุณแม่เหลาทาง ยู เอส เอน้ำนะคะ เดี๋ยวเตยให้อาจารย์ผู้ใดเต้นนาห้านเด้านาห้านมือนี้มีบังข้าวหลามแจก ขอเสียงคนโสดป้าผัวมาแน่ ป้าคือมาลายแท้ <laughs> นะคะหมอลำกับโสดคือกัน เอาฝากไปน้ำกันละกันนะคะพี่น้อง ยาวต่อน้ำกันละกันเด้อพี่น้องฮอนบอพี่น้อง โอ้ยมือหนีไฟกับโบมาดอบันสะขึ้นจับจูดค่ะเอาถือว่าสลองในบ้านใหม่เพิ่นว่า มีแต่สิ่งใหม่ๆนะคะ เอาฝากไปน้ำกันละกัน ประธานาหมอลำพิเศษไปน้ำกันละกันอาจารย์นักดนตรีจัดไป
นะช่วงแรกก็จบแล้วยายหนูก็กลับแล้วดอก
และยัง คิดเห็นแก่ความหลัง
เทปะ
ทางผ่านมา แก่ลง
ฟังบอลเรื่องไปน้ำเนาะทุกคน ไปดีหมอล ไปหาน้องคำหลาย ฟังลำไปน้ำฟังลำไป เบิ่งบอลลำเรื่องบอลลำ
เรื่องไปซ้ำไว้กับมูนนองละมุน
แล้วข้างล่าง
คดีหาแต่ว่าบุญ
จะออกเมื่อก่อนแล้วก็จากกันจบเลย
ย้อนความบุญมาทับ
จบแล้ว โอเค ขอบคุณหลาย ๆ
เลยตกปากกระทุ่มสวง
ขอบคุณเนาะ การได้ล่าน้องเขาแล้ว
ย้อนกินน้ำหวดเลย
เพราะว่าเขาเมื่อไกลเพราะว่าเขาไปนอนนี่เด็ เนาะ
ว่าทำเสียจนเกลี้ยงเสียงประคุ้ม
นะ จ้าจ้าจ้าขอบคุณหลาย
แฟนจน
ๆ เนาะ
โอ้ยมันบ่แม่นดอกยาย
สวยมากลูกโอ้ยโมแม่
ลานบ่เคยเดินดื้อคือเขาแต่เรามา
น่ารัก เนาะชุดที่แม่ขอได้ไหม
ยังยังนอนอยู่ลา
จะไปใส่มาเอิญลิน
โอ้ยขนาดข่อยมีนมข่อยกันยังหู
แรงไงใจเหงา
แล้วไปใส่โบรวย
ได้ แม่ยังขอได้ชุดนี้ใส่นะเต้นกับมนิลามาเอิญ
หัวหาสาวบ่มีสอน บ่เฮือนบ่หัน
ไปใส่กับปนิลาบ่
เต้นกับมนิลามาเอิญ
เปลือง
ชุดละเป็นหมื่นเลยนะ
เนาะ
โอ้
แม่
อาจจะเศร้าล้านวิวคือสมัยก่อนเนาะ
อาศัยเพียงแท่งตั้งหวังนำแต่คำยืน
ใส่ชุดนี้อาจจะได้เศร้าล้านวิวหรือห้าล้านวิวเนาะ เนาะ
ตัวบ่มีเงินหมื่นสาวบ่มองแต่พอง
ไปครับก็สิได้ลาเดี๋ยวไปเลย
ไปแล้วจ้า
ก่อยคอยห่างหวานเว
ไปนะคะขอบคุณนะคะ
แม่
บ่มีเงินเพิ่นบ่ตี เบิดเสน่ห์หัวเมือ
เดี๋ยวไปเลย
ไปเลยเนาะแม่
หัก เลยอกตักตัวยิงดวง
เอาเขาเจ้าก็ยังหมอลำอยู่
ปล่อยพี่ชายหิว
เอาปลาคลามบ่ได้เอาสำไรโตเขาจะเอา
เออ
โอ้
ออกมากินน่ะ
ย
บ่ได้เอาสับบ่เป็นหยังเอาไปมื้ออื่นกินก็ได้เนาะเพราะ
ได้นอน
เออ
ว่าเขาก็มาแล้วก็คนมันเป็นหมอลำเรื่องเลยเด้
สุขไว้น้ำตาเอง
อ่า
น้องบ่ได้ขึ้นแล้วเขาก็สิได้ลาก่อนเพราะว่าบอกน้องเขาเลยเด้
สุขเกิดในทาง สายผ้าหอมเป็นเส
จังไดก็คลิปนี่ก็สิ
สายผ้ามีแต่ว่ามีอายสื่อว่าสาววิน
ได้จบก่อนเนาะทุกคนจังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด
เป็นจะได้กระยาเอง
subscribe หน่อยเด้อที่สำคัญฝากเบิ่งโฆษณาแน่เนาะ
ผู้สิไปหาอาศัยวิน
เขาก็สิได้ลาแล้วคลิปนี้บ๊ายบาย
วินเป็นวินผู้เสพผู้สาว
บ๊ายบ
สบาย
ตลก
าย
ว่าสิส่วนอายไปเด็ดไปเที่ยว